สวัสดีนะครับเพื่อนๆเกมเมอร์ที่น่ารักของผมทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง PPZShin Channel นะครับ วันนี้ผมมีข่าวเกี่ยวกับเกมมือถือมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวนะครับ รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณที่มาของรูปภาพและข่าวจากที่นี่นะครับ online station dot net นะครับ เว็บไซต์ที่อัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเกมมือถือ ไม่อยากตกเทรนด์แล้วก็พลาดข่าวสำคัญเกี่ยวกับเกมมือถือก็ต้อง online station dot net เลยนะครับ มีข่าวเกี่ยวกับ Genshin Impact กิจกรรมเว็บไซต์ทบทวนความทรงจำนะครับ Genshin ได้ปล่อยกิจกรรมความทรงจำดวงดาวนะครับ นักเดินทางสามารถคลิกบทต่างๆในหน้ากิจกรรมเพื่อรับชมความทรงจำในการเดินทางของตนเอง หลังจากรับชมในช่วงเวลากิจกรรมแล้ว นักเดินทางสามารถคลิกหีบสมบัติในบทต่างๆ เพื่อรับของขวัญสำหรับการรับชมนะครับ เมื่อรับชมความทรงจำในการเดินทางครบทุกบทแล้ว นักเดินทางสามารถคลิกปุ่มแชร์ความทรงจำที่อยู่ในหน้าแรก เพื่อแก้ไขความทรงจำในการเดินทางของตนเองเมื่อแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ จะสามารถสร้างการ์ดความทรงจำในการเดินทางพิเศษของตัวเองได้นะครับ นักเดินทางสามารถแชร์ความทรงจำของตัวเองแก่ผู้อื่นในรูปแบบลิงก์ได้นะครับ เมื่อแชร์ครั้งแรกสำเร็จนักเดินทางจะได้รับรางวัล primogems รวมถึงของรางวัลภายในเกมอื่นๆด้วยนะครับ กิจกรรมดีๆแบบนี้นักเดินทางไม่ควรพลาดนะครับ ผมได้แชร์ลิงก์ของกิจกรรมภายใต้คลิปนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจข่าวเพิ่มเติมของคลิปนี้นะครับ ดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและผมจะมาอัปเดตข่าวสารข้อมูลของเกมมือถือ ให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังในคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน